มาออกแล้ว ขณะนี้ไมเคิลดอยเป็นตัวนำ Yes I Do ที่สอง หัวแก้วหัวแหวนที่สาม โอเว่นที่สี่ดวงของเราที่ห้าต่อไปเป็นดาราวันจูเลีย น้องเนย พิตตี้ลีดเดอร์ ที่โค้งไปสาม Yes I Do เป็นตัวนำ ไมเคิลดอยที่สอง โอเว่นที่สาม ดาราวันที่สี่ หัวแก้วหัวแหวนที่ห้า ต่อไปเป็นดวงของเรา จูเลีย ที่โค้งไปสิบออกทางตรง Yes I Do เป็นตัวนำคู่กับโอเว่น ขณะนี้ Yes I Do เป็นตัวนำโอเว่นที่สอง ขณะนี้ Yes I Do เป็นตัวนำจูเลียเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้จูเลียเป็นตัวนำดวงของเราที่สอง มาออกแล้ว ขณะนี้ไมเคิลดอยเป็นตัวนำ Yes I Do ที่สอง หัวแก้วหัวแหวนที่สาม โอเว่นที่สี่ดวงของเราที่ห้าต่อไปเป็นดาราวันจูเลีย น้องเนย พิตตี้ลีดเดอร์ ที่โค้งไปสาม Yes I Do เป็นตัวนำไมเคิลดอยที่สอง โอเว่นที่สาม ดาราวันที่สี่หัวแก้วหัวแหวนที่ห้า ต่อไปเป็นดวงของเรา จูเลีย ที่โค้งไปสิบออกทางตรง Yes I Do เป็นตัวนำคู่กับโอเว่น ขณะนี้ Yes I Do เป็นตัวนำโอเว่นที่สอง ขณะนี้ Yes I Do เป็นตัวนำจูเลียเริ่มแรงทางนอกขึ้นมาแล้ว ขณะนี้จูเลียเป็นตัวนำดวงของเราที่สอง